สวัสดีครับ มาเร็วนะครับ โปรแกรมออกมาแล้ว ศึกแดงเดือด เกมที่สามนะครับแล้วก็ มาเร็วอีกประเด็นหนึ่ง ก็คือเปิดหัวปั๊บ liverpool จะได้ลงเล่นเกมแรกเตะตอนเที่ยงครึ่งที่อังกฤษ ทดเวลามาหกชั่วโมงที่ประเทศไทยก็เวลาหกโมงครึ่ง ออกสตาร์ท ไปเยือนอิปสวิช นะหลังจากนั้นเกมที่สาม วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ย ตามโปรแกรมบอกว่า เวลาบ่ายสามที่อังกฤษก็สามทุ่มบ้านเราแหละนะครับ ก็จะเป็นเกมที่ไปเยือนทีมนอนๆเขา นี่คือโปรแกรมที่เริ่มต้น ในเดือนสิงหาก็แน่นอนนะครับว่า อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็น่าจะมาเปิดตัวช่วงประมาณสัก ต้นกรกฎานี้แหละนะครับ และมันขั้นกลางเกมที่สองก็เป็นเกมที่เราเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดวันที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่คือโปรแกรมในเดือนสิงหา ดูจากรายละเอียดแล้วเนี่ย ซีซั่นนี้เนี่ยน่าสนุกนะครับ เพราะเกมที่สามเนี่ยก็เป็นศึกของศิษย์เส้าหลินที่มาเจอกันแล้วนะครับ เพราะซีซั่นนี้เนี่ยศิษย์เส้าหลินมาเยอะเลยนะครับแล้วก็ออกจากวัดมาเนี่ยผมเผ้าไม่ไว้กันเลยนะครับมากันหัวเลี่ยนๆนี่แหละนะครับ ไล่นับดูแล้วเนี่ยมีอยู่ถึงห้าคนนะครับ มี ทีมเพื่อนรักร่วมเมืองนะครับ นั่นก็หนึ่งคนแล้วนะครับ แล้วก็ กุนซือทีมน้องๆเขากุนซือใหม่ของเรานะครับพวกที่ไม่นิยมไว้ผมนะครับแล้วก็ ทีมแชมป์เก่า สุดท้ายก็กุนซือของเชลซีนะครับ พวกนี้ศิษย์เส้าหลินทั้งนั้นแหละนะครับ ออกสู่ยุทธจักรโดยที่ทุกคนเนี่ยยังหลงเหลือความเป็นเส้าหลินอยู่ จากนั้นดูจากโปรแกรม เดือน กันยายนก็มีสามเกม วันที่สิบสี่เนี่ย เปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเวลาเนี่ยยังไม่ระบุแล้วกันผมเชื่อว่า ไอ้ประเภทเตะเที่ยงครึ่ง liverpool เนี่ยจะต้องมีมากกว่าหนึ่งแน่นอนนะครับ แล้วก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็สุดสัปดาห์เอาเป็นว่าสุดสัปดาห์แล้วกันมันไม่เป๊ะหรอกว่าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ มันอาจจะเป็นยี่สิบสองวันอาทิตย์ก็ได้ถ้าเป็นเกมใหญ่เนี่ยมีโอกาสไปเตะเป็นวันอาทิตย์มากกว่าอย่างเช่น วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะครับที่จะเป็นวันที่หนึ่งกันยา ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นเกมแดงเดือดนะครับเกมที่เราไปเยือน น่าสนุกนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาขิงกันมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปด ก็เจอวูฟนะครับอันนี้ ออกไปเยือนนะครับ จากนั้น เดือนตุลาเนี่ยมีสามเกม แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่เข้าเดือนตุลาเนี่ย โปรแกรมบอลถ้วยเนี่ยมันเริ่มมาแล้วนะไอ้โปรแกรมที่ว่าเนี่ยสามเกมนี่เป็น premier league บอลถ้วยนี่ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีถ้วยที่ต้องเล่นเนี่ย ตัดพรีเมียร์ลีกออกก็มีอีก สามรายการ ก็มี เอฟ เอ คัพมีคาราบาวคัพแล้วก็มี ยู ซี แอล ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็เป็นระบบใหม่ด้วยนะครับจำนวนทีมเพิ่มขึ้น วันที่ห้าตุลา ก็ไปเยือนคริสตัลพาเลซ แล้วก็วันเสาร์ ที่สิบเก้า ซึ่งก็ไม่ชัวร์นะว่าเป็นเสาร์นะเพราะว่าเกมเจอเชลซีน่าจะเป็นเกมใหญ่อาจจะเตะวันอาทิตย์นะครับ ก็เปิดบ้านเจอเชลซี แล้วจากนั้นต่อเลยนะครับรับทีมจากลอนดอนอีกทีมหนึ่งนะครับไปเยือนอาร์เซนอลนะครับ สนุกแหละครับวันที่ยี่สิบหกนะครับแต่ก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์แหละยี่สิบเจ็ดมากกว่านะครับ แล้ว ในเดือนพฤศจิกามีอยู่สี่เกมนะครับ วันที่สอง เปิดบ้านเจอไบรตัน วันที่เก้า เปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่า วันที่ยี่สิบสาม ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันวันที่สามสิบ เปิดบ้านรับทีมแชมป์เก่าแมนซิตี้นะครับก็เป็น ศิษย์เส้าหลินมาเจอกันอีกแหละนะครับเพราะว่าเป็นพวกที่ออกมาจากสำนักแล้วก็ไม่นิยมไว้ผมกันนะครับแล้วก็ธันวาเนี่ยนะครับเฉพาะพรีเมียร์ลีกนี่มีหกเกมนะครับ มีเกมที่จะเตะวันพุธด้วยนะครับ แล้วก็มีเกมที่เตะวันพฤหัสด้วยเป็นวัน Boxing Day นะครับ วันที่สี่เนี่ย จะเตะดึกเลยนะครับเตะประมาณสัก ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับไปเยือนนิวคาสเซิล แล้วก็สุดสัปดาห์ก็เจอเอเวอร์ตันอันนี้เป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ออกไปเยือน นะครับ วันที่เจ็ด แล้ววันที่สิบสี่เนี่ย ก็เปิดบ้านรับฟูลแลม วันที่ยี่สิบเอ็ด ไปเยือนท็อตแนม วันที่ยี่สิบหก รับเลสเตอร์ แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าไปเยือนเวสต์แฮม จากนั้น ก็เข้าปีใหม่แล้วนะครับ ซึ่งดูจากโปรแกรมเนี่ยนะครับ ในเดือนธันวาเนี่ย หกเกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นปกติของลีกอังกฤษนะครับแล้วก็ก็จะไปหลวมหน่อยนึงในเดือนมกรา ซึ่งสุดสัปดาห์ เสาร์ที่สี่นะครับไม่เป๊ะนะ คราวนี้เป็นแดงเดือดที่ liverpool เป็นเจ้าบ้านแล้วนะครับ แล้วก็วันพฤหัสที่สิบสี่นะครับ เวลา ตีหนึ่งสี่สิบห้า ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็วันเสาร์ที่สิบแปด ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เปิดบ้านรับอิปสวิช อันนี้ก็ถือว่าเตะครบสองเกมแล้ว แล้วก็ สุดสัปดาห์ของต้นเดือนกุมภา วันที่หนึ่งเนี่ย ไปเยือนบอร์นมัธ แล้วก็วันเสาร์ที่สิบห้า เปิดบ้านรับวูฟ เสาร์ที่ยี่สิบสอง ไปเยือนแมนซิตี้ วันพุธ ที่ยี่สิบหกเวลาตีสองนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นดึกมากกว่านั้นนะครับ อันนี้เปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลนะ เป็นเดือนมีนาเนี่ยมีสองเกมนะครับนอกนั้นก็จะมีโปรแกรมบอลถ้วยนะครับถ้าเรายังไม่หลุดจาก บอลถ้วยแต่แน่นอนนะครับว่าคาราบาวจะไม่เหลือนะครับเพราะว่าคาราบาวเนี่ยจะไปชิงในเดือนกุมภานะครับ สุดสัปดาห์ที่แปดเนี่ยนะครับ ก็เปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันทีมน้องใหม่ แล้วก็สุดสัปดาห์ วันที่สิบห้าเนี่ยนะครับไปเยือนแอสตันวิลล่า เมษา วันพุธนะครับวันที่สองเนี่ยเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เลยนะครับเราเล่นในบ้านนะครับ แล้วก็สุดสัปดาห์ที่ห้าเนี่ยนะครับ วันเสาร์ ไปเยือนฟูลแลม วันที่สิบสอง สุดสัปดาห์เปิดบ้านรับเวสต์แฮม แล้วก็ เสาร์ที่สิบเก้า ไปเยือนเลสเตอร์ เสาร์ที่ยี่สิบหก เปิดบ้านรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ เจอท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย มักจะมีอะไรให้ดูนะครับ แล้วก็ปิดท้ายเดือนสุดท้ายเนี่ยมีอยู่สี่เกมนะครับ วันที่สามเนี่ยนะครับ ไปเยือนเชลซีแล้วก็เสาร์ที่สิบ เปิดบ้านรับอาร์เซนอลถ้ากำลังขับเคี่ยวกันนี่นะครับสนุกมากนะครับมันจะเป็นช่วงที่ต้องมาตัดแต้มกันนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับวันที่สิบแปด ก็ไปเยือนไบรตันแล้วก็กลับมาเล่นที่บ้านเจอคริสตัลพาเลสนะครับซึ่ง อาจจะไม่มีทั้งเอเซ่ทั้งโอลิเซ่นะครับ พาเลส ซึ่ง เกมสุดท้ายเล่นวันที่ยี่สิบห้าพฤษภานะครับเตะพร้อมกัน ซึ่งก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เนี่ยตามโปรแกรมเนี่ย จะมีก็คือสองสัปดาห์สุดท้ายนะครับที่เตะวันอาทิตย์สำหรับ liverpool แต่ที่ โดยข้อเท็จจริงเนี่ย ถ้ายืนยันจริงๆเนี่ยวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาเนี่ย อันนี้เนี่ยผมว่าเวลาไม่น่าจะคลาดเคลื่อนไปกว่านี้แล้วแหละนะครับ ก็น่าประมาณนี้นะครับอันนี้คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่มันออกมาล่าสุดเลยนะครับมาเร็วเลยนะครับ การที่จะมาเจอกุนซือสายเลือดดัช ซึ่ง liverpool แล้วก็เพิ่งไปนำเข้ามาอาร์เนสล็อตนะครับ เตะ สุดสัปดาห์นะครับ ช่วงสิ้นเดือนของเดือนสิงหาเลยนะครับก็เป็นการไปเยือนแมนยูไนเต็ด แต่ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นวันอาทิตย์มากกว่านะครับแดงเดือดแรกเลยมาสัปดาห์ที่สามนะครับ เปิดบ้านเจออิปสวิชเจอน้องใหม่นะครับ ทีนี้ถามว่า มันหนักเลยไหมถ้าดูเนี่ยในหกเกมเนี่ยผมก็มองว่า โอเคนะเกมไปเยือนแมนยูเนี่ยไม่ว่าสถานการณ์ที่ liverpool เนี่ยจะอยู่ในสภาพที่ดีแค่ไหนก็ตามเนี่ย เป็นเกมศักดิ์ศรีระหว่างสองทีมนี้นะครับ ถือว่า เกมที่ดูหนัก ก็จะเป็นเกมเป็นสุดสัปดาห์สิ้นเดือนเดือนสิงหาเนี่ยนะครับเกมแดงเดือดนะครับนอกนั้นเนี่ย ผมก็ดูแล้วเนี่ยจะไปเจอหนักๆอีกทีหนึ่งก็เดือนตุลานะครับซึ่ง เปิดบ้านรับเชลซีเสร็จจากนั้นก็ไปเยือนอาร์เซนอลนะครับ ติดกันเลยนะครับสองเกมนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับ ไบรตันเนี่ยเปลี่ยนกุนซือก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าไบรตันเนี่ยได้กุนซือมาจากซังเปาลีนะครับเป็นกุนซืออายุสามสิบเอ็ดเองนะครับ ดูจากโปรแกรมเนี่ยน่าสนใจนะครับไบรตัน แอสตันวิลล่า มีเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับทีมน้องใหม่ที่แทรกเข้ามาแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยนะครับแชมป์เก่า ผมว่า เดือนพฤศจิกายนเนี่ยน่าสนใจนะครับ เดือนธันวาเนี่ย นิวคาสเซิลตอนนี้ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทีมนิวคาสเซิลเนี่ย จะเสียนักเตะไปสักกี่คนนะครับหรือจะได้นักเตะเข้ามาสักกี่คน แต่ ในเดือนธันวาเนี่ยนะครับมันมีหกเกมนะครับผมว่าเป็นช่วงที่ถือว่าหนักนะครับเพราะดูโปรแกรมเนี่ยมีนิวคาสเซิลมีเอเวอร์ตัน มีฟูลแลมฟูลแลมช่วงหลังนี่นะครับก็เป็นทีมที่ สร้างความเจ็บปวดให้ทีมใหญ่ได้เยอะนะครับแล้วก็เจอท็อตแนมนะครับมีทีมน้องใหม่ก็คือเลสเตอร์นะครับ แทรกเข้ามาหน่อยหนึ่งแล้วก็ กุนซือของเลสเตอร์ ก็เปลี่ยนคนใหม่แล้วนะครับ คนเดิมเนี่ยนะก็ไปย้ายไปคุมเชลซีแล้วนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเจอเวสต์แฮมนะครับ ดูจากโปรแกรมเนี่ยผมว่า น่าสนุกมากนะครับ ทีนี้ สรุปภาพคร่าวๆของยูโรนิดนึงนะครับมันมีอยู่สามเกมนะครับ เป็นยูเครนโรมาเนียซึ่ง เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าดูอัตราการ ครองบอลบุก ก็ต้องบอกว่ายูเครนเนี่ยดูเหนือกว่าโรมาเนีย แต่โรมาเนียเนี่ยนะครับ คมจัดๆแล้วการโต้กลับแบบโรมาเนียเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ลูกยิงจากนอกกรอบเขตโทษสองลูก ลูกแรก เกิดจากความผิดพลาดในการออกบอลของผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็ลูกยิงเนี่ยน่าจะเป็นลูกยิงที่แรงที่สุดและในทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยนะครับ ขึ้นนำลูกยิงจากหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยพุ่งเข้าไปตรงสามเหลี่ยมเลยนะครับ สวยมากนะครับแล้วก็ลูกที่สองเนี่ยก็ยิงจากหน้ากรอบเขตโทษ พุ่งเข้าหามุมฝั่งเดิมนะครับแต่ว่าเป็นลูกที่ไม่สูงมากนะครับก็มุดลงนะครับ แล้วก็ลูกสุดท้ายเนี่ย ก็จบด้วยการเข้าชาร์จนะครับจ่ายหักเข้าไป พอ วี เอ อาร์ เช็คมาแล้วเนี่ยลูกนี้เนี่ยก็เป็นลูกที่ใสสะอาดนะครับ เบลเยียมเนี่ย นักเตะเทพๆอย่างเดอบรอยเอยนักเตะหลายคนนะครับอย่างโดกูเงี้ยนะครับประตูที่เสียนี่ก็เกิดจากโดกูเนี่ยนะครับเล่นท่ายากนะครับ แล้วก็โดนสโลวาเกียเนี่ยนะครับ อ่านจังหวะอยู่แล้วนะครับ ก็ เข้าไปถึงบอลก่อนก่อนจังหวะที่โดกูเนี่ยจ่ายบอลยาก เข้ามาและ เพื่อนในทีมเนี่ยนะครับ ขยับจะไปเล่นแล้วนะครับ แต่แนวรุกของสโลวาเกียเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปดีดบอลย้อนกลับมาให้เพื่อนยิง อัดเข้าไป ผู้รักษาประตู เซฟในจังหวะแรกได้แต่บอลเนี่ย มัน กระดอนออกไปทางฝั่งขวานะครับตรงนั้นเนี่ยมีนักเตะสโลวาเกียอีกคนหนึ่งนะครับก็ยิงสวนเข้ามา บอลมันลอยในระยะที่พอดีเลยนะครับ ลอดแขนเข้ามานะครับ ก็เป็นประตูเดียวของทั้งเกม เบลเยียมเนี่ยผมตั้งตาดูว่า จะเห็นไหมบากาโยโก้เนี่ยนะครับก็ได้เห็นนะครับได้ลงมานาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ แต่ก็ มีบทบาทไม่มากผมดูแล กุนซือของเบลเยียมเนี่ย ฝีมืองั้นๆเนี่ยนะครับ นักเตะที่คุณภาพดีๆของเบลเยียมโดยเฉพาะ กองกลางเทพๆนะครับอย่างเดอบรอยน์เนี่ยนะครับ ตัวรุกอย่างโดกูเนี่ยนะครับอย่างบากาโยโก้ แล้วก็นักเตะหลายตัวเนี่ยถ้าดูชื่อชั้นอย่างคุ้นหูเลยแหละนะครับ อย่างหน้าเป้าก็เป็นลูกากูนะครับ จังหวะจ่อๆที่ เดอบรอยน์เนี่ยจิ้มบอลให้ ก็ยิงไปติดเซฟ ซึ่งดูบรากามเนี่ยขยับออกมาเร็วมากนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับ ลูกากูเนี่ยก็ยิงเข้าไปตรงตะข่ายสองหนแต่จังหวะหนึ่งก็เป็นแฮนด์บอลจังหวะหนึ่งก็เป็นออฟไซด์นะครับ สรุปเบลเยียมก็โดนนะครับ แล้วก็ คู่ดึกสุดฝรั่งเศสชนะแค่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ แล้ว รูปเกม ก็เป็นลักษณะ เล่นแบบ ตึงๆกันไปนะครับเจอออสเตรีย ประตูที่ยิงได้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองนะครับ เป็นลูกเปิดจากเอ็มบัปเป้เข้าไปแล้วก็ กองหลังนะครับ สองตัวเนี่ย ยืนกักกันอยู่ ตัวหนึ่งเนี่ยขยับตัวออกมาที่จะเล่นนะครับคือบอลเนี่ยมันย้อนตัวมา อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็อยู่ซ้อนมาข้างหลังนะครับ จังหวะนั้นแหละนะครับบอลเนี่ยมันผ่านตัวแรกไปพอไปถึงตัวที่สองเนี่ย บอลชนหัวก็พุ่งเข้ากรอบเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ฝรั่งเศสก็ทำประตูเพิ่มไม่ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยดูทีมเต็งๆแล้วก็ ไม่มีประทับใจทีมไหน ที่ดูและโอเคว่ามีคลาสนะครับก็โอเคสเปนนะครับ เยอรมันแต่เยอรมันเนี่ยเจอสกอตเนี่ยแล้วก็วิธีการเล่นของสกอตแลนด์เนี่ย ผมว่ามันมันยังไม่โอเคนะครับเดี๋ยว คืนนี้นะครับ ก็จะมีโปรตุเกสนะครับซึ่งเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ มีนักเตะดีๆอยู่พอสมควรเลยนะครับก็ต้องมาดูกันแล้วนะครับ ซึ่งซีซั่นเนี่ย กำลังจะเปิดแล้วนะครับแล้วก็ข่าวนักเตะตอนนี้นี่มันยังไม่ชัดเจนนะครับ ทีมอย่างวูฟเนี่ยนะครับมีการโอเคแล้วดึงนักเตะเข้ามาแล้วก็ทีมอย่าง นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเท่าที่ดูนะนะครับก็มีการ ซื้อนักเตะบ้างแล้วนะครับทั้งทั้งที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยก็โดนตัดแต้มด้วยนะครับ ดูกันไปนะครับเพราะว่าต้องรออาร์เนสล็อตเนี่ยนะครับ เข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการแล้วก็มาให้สัมภาษณ์เปิดตัวเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาคุมทีมซ้อม ก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า liverpool เนี่ยจะมีการดึงนักเตะเข้ามามากแค่ไหน แต่ตอนนี้เนี่ยข่าวที่มันหนาหูมากก็จะเป็นการดึงเซนเตอร์ฮาล์ฟละหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นตัวรุกฝั่งขวาปากาโยโก้เนี่ย ผมเฝ้าดูอยู่นะครับ ก็ถือว่าลงมายังไม่มีบทบาทสักเท่าไหร่นะครับแต่ดูมีแววนะครับ ซึ่งผมมองว่าเบลเยียมเนี่ย อาภัพกุนซือเก่งๆดูจากคุณภาพนักเตะแล้วเนี่ย ดึงศักยภาพนักเตะขึ้นมาใช้ไม่ได้นะครับ ปรับแพ้ให้สโลวาเกียซึ่งถ้าดูชื่อชั้นเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็พูดถึงโปรแกรมของ premier league ที่ liverpool จะลงเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยก็ดูกันอีกทีนะว่าวันพรุ่งนี้นี่จะมีประเด็นอะไรพูดหรือเปล่าเดี๋ยวเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับค่อยทยอยลงถ้าไม่มีประเด็นเนี่ยผมค่อยมาทยอยลงดีกว่าครับ สวัสดีครับ